ต้นเดือนที่แล้ว เดือนตุลานั่น มาก็มาเดือนพฤศจิกา มันก็มีน้ำนิดๆหน่อยๆ น้ำบ่หลายเด้นี่ ก็พอได้อยู่ <coughs> นู่นน่ะ นู่นน่ะ บ้านนาน้องสาวหั่น เขาเลี้ยงหลานน้อย ยายก็เลี้ยงซอยเพิ่นอยู่หั่นแหละ หลานนั่น บ่ได้ถอนนั่นหยังก็ โน โนลาวหลาย อันนี้ของยายถอนแล้ว โน อันนั้นของน้องสาวนั่นที่มีโนหลายๆ เขียวๆ นั่นน่ะ คุณยายเอา 80 มาช่วยเกี่ยวข้าว โอ้ แม่น <laughs> มันก็มีรวงยาว รวงบ่ยาว ใกล้สิสุกแล้วนี่ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวขายเท่านั้นตั๊วน้องเจน แม่นจ้ะ นี่แหละบ้านนอกเฮามันก็มีดีแต่ตอนนั้นนี่แหละ ตอนข้าวออกรวงนี่แหละ <coughs> หอมหอมเด้อจ้ะ คนอยู่ใกล้ๆ นี่ หอมเฟียง หอมข้าว หอมต้นข้าวแหม เนี่ย หอมเด้นี่ ยายยืนอยู่นี่ หอมหอม ลมหายใจสดชื่นดี บ้านยายน่ะบ่มีแต่ขี้เหล็กแหละงาม อย่างอื่นบ่งามดอก <laughs> มีแต่ขี้เหล็กกับสะเดานี่งาม ต้นบักเล็บแมวยายแหม ใบต้นไม้ทับมันเลิศเลยนี่ <coughs> บ่แม่นมันตายแล้วติต้นบักเล็บแมว ที่ยายเคยมานั่ง <coughs> นี่ดอกอันนี้ดอกอีหยังบุนี่ ผู้ใดฮู้บอกยายหน่อยเด้อ นี่ เหม็นเหม็น นี่ดอกอีหยังบุนี่ เหม็นคักเหม็นแน่ เหม็นจนว่าเวียนหน้า แต่ว่ายายบ่เหม็น แต่คนอื่นเหม็นแฮงนี่ เดี๋ยวมันถ่ายสะท้อนแสงนี่ นี่ดอกมันน้อยๆ เรียวๆ จังซี่แหละนี่ นี่ดอกเต็มต้นเลยเหม็น นี่ของน้องสาวนี่มีแต่โน เห็นบ่นั่นจ้ะ เขียวๆ นั่นต้นโนเด้นั่น มีข้าวหม่องนี้นี่สิบ่มีโน โนแบบนี้ คือดอกสโหนนี่ แต่ว่ามันกินบ่ได้ มันดอกน้อยกว่าดอกสโหนนี่ ต้นโน นั่นๆๆ เป็นฟ้าๆ น่ะโนหมดเลยอะ สุขกายคอยดูนะคะ เดี๋ยวคุณยายโฉมกะเอามาออกไลฟ์สดว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวรถเกี่ยวมายายสิถ่ายให้เบิ่ง สมัยนี้เห็นบ่ บ่มีคนกล้ากินปูกินปลา เพราะหยัง ฉีดยาฆ่าหญ้า บ้านหยัง ปูก็บ่ค่อยมี หอยก็บ่ หม่องนั้นหอยหลายหลาย มาเก็บสองถังสามถัง ยายเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บัดมันมาเหลือหน่อยๆ มาถ่ายให้เบิ่ง <coughs> นี่ข้าวนาปีเขา อันนี้ข้าวนาปัง ของยาย เอ้ย บ่แม่นข้าวนาปังเขา <laughs> สวัสดีจ้า อาจารย์ขา พุ่นนะจ๊ะ คุณครูขา พุ่นเด้ เพิ่นเว้า สวัสดีเด้อจ้า แม่เจน พะนะว่า จ้า จ้า แดกออกละแถวนั้น แถวไกลๆ ยาย <laughs> หัวเราะกักกักกัก ขนมตาลปานนั้น ยายก็เอิ้นเพิ่นขนมตาลคือกันเด้อจ้า ไปเบิ่งเพิ่นไปหั่นไปนี่ นี่แหละมีขี้เหล็กนี่แหละบ้านยายนี่ งาม อู้ นั่นตะเว็นขึ้นละ <laughs> แสงตะเว็นขึ้นละ แสงตะเว็นจ้า นี่ดอกอันที่ยายถ่ายให้เบิ่งว่ามันเหม็นๆ นี่ เดินชนบ่ได้เด้ เหม็นขนาด เดี๋ยวยายสิลงคลิปอยู่ว่าดอกเหม็นว่าซั่น <laughs> โอ้โห ต้นขี้ โอ้ เขาเอิ้นบ้านยายเขาเอิ้นต้นขี้อ้น ยายนึกออกแล้ว นี่ดอกมันนี่ ต้นขี้อ้นเขาว่า <laughs> โอ้ แม่นอยู่บ่ โอ้ บ่มีแฮงดอก ยาย จำพ่อว่าอยู่ เข้าไปเลย ไปอยู่ในวัดเลย ออกมาหยัง ไปให้หมดเลย ไป พาน้องไปเลย ไป พาน้องไปวัด ไปเร็วๆ เข้า อย่ามาอยู่ข้างนอก มันสิมาเห่ายาย มันเห็นหมาคนอื่นมันก็สิเห่า พู้นน่ะ เพิ่นโครงการก่อสร้าง อบต. แต่ว่าฮกว่าซั่น อบต. โอ้ย เงินเดือน อบต. ก็ขึ้น แต่ว่า อบต. บ่เคยมาตัดให้จักเทื่อ <coughs> ไปตัดเขาก็สิหาเฮายุ่งยากนำถนนหลวงอีก <laughs> พู้นตะวัน <laughs> ตะวันขึ้นแล้ว